เชื่อผู้จัดการค่ะ
แต่เชื่อผู้จัดการมันครับผม
โอ้โหพี่น้องครับ
เชื่อมั่นในระบบค่ะ เชื่อมั่นแล้วก็ทำตามค่ะ
อาจารย์ปลูกมัน6 เดือน
ครับผม 6 เดือน
ปลูกครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรกค่ะ
9 ครั้งแรกครับผม
พี่น้องครับมันอายุ6 เดือน 8วันของอาจารย์วิจิตร
เดี๋ยวก่อน
1 2 3ไปดูมัน
สอง
พี่น้องครับ
โอ้ย พี่น้อง
พี่น้องครับ นี่คือคนที่ไม่เคยปลูกมันนะครับ
มันครับผม
หายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยครับผม
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับผม
ภูมิใจในฝีมือตัวเอง วันนี้เกษตรทุกวันมาเจอกับเกษตรวันหยุด
สวัสดีครับ
อันนี้ตามตัวเลยครับ
ผมอาจารย์วิจิตร ฤทธิธรรมเกษตรกรวันหยุดครับปลูกมันในระบบผู้จัดการมันครับผม
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกใช่ไหมโอ้โหแล้ว
ครับผม
แนะนำตัวเองเป็นอาจารย์
ผมเป็นประจำ อยู่ที่มหาลัยราชภัฏกำแพงเพชรครับผม
อ๋อเป็นอาจารย์มหาลัยราชภัฏ
ครับผม
ครับ
อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับสอนวิชาฟิสิกส์อยู่ครับผม
เอานักฟิสิกส์นะพี่น้องนะ
มาปลูกมัน
เอามาปลูกมันพี่น้อง
อาจารย์เคยปลูกมันไหมคะ
ผมพื้นเพอยู่ จังหวัดสกลนครมันก็
อ๋อ
ทำ เป็นเกษตรกรพ่อแม่เป็นเกษตรกรครับผมแล้วก็ปลูกมันมาบ้างแต่ตอนเด็กๆครับผมพอเราเข้าเรียนแล้วก็อะไรไม่ได้
อ๋อ ศึกษาคนละสายเลย
ศึกษาครับผม งั้นก็เรียนอย่างเดียวแล้วก็ จบมาแล้วก็มาทำงานอย่างเดียวแล้วก็ เพิ่งมาได้เจอระบบผู้จัดการมันก็คิดว่าเราควรจะมีความรู้ทางนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เพื่ออย่างน้อยตัวเราเองแล้วก็
ค่ะ
นำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องที่อยู่สกลนครได้ด้วยแล้วก็
บ้านเกิดเราได้อีกด้วย
ครับใช่ครับ
แน่นอนครับพี่น้อง
แล้วก็ นิสิตนักศึกษาก็มีพ่อแม่ที่ทำเกษตรกรก็สามารถให้คำแนะนำได้อีกเนาะ
ครับผมครับผมครับ
เพราะเป็นเสริมจากหลักวิชาการของเราอีก
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องวันนี้เรามาแนววิชาการซะแล้วนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนเสื้อซะหน่อยนะโอเคไม่เป็นไรพี่น้องสไตล์ผมเหมือนเดิมวันนี้จะมาให้หลักคิดหลายๆเรื่องนะเพราะว่าวันนี้มาในรูปแบบของแนววิชาการเอานักวิชาการนะครับมา
ค่ะ
ปฏิบัติการนะผมเนี่ยคือนักปฏิบัติการ พี่น้อยหรือว่าอาจารย์วิจิตรนะเราติดปากเรียกพี่น้อยเนาะ
ครับผม
ดังนั้นแล้วพี่น้องครับพี่น้อยอยู่ในสายวิชาการผมในสายปฏิบัติการดังนั้นก็เอามาประยุกต์กันนะครับปลูกมันได้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่
นี้6 เดือน 8 วันครับผม
6 เดือน 8 วันโอ้โห6 เดือน 8 วัน
พันอะไรคะ
พันอะไรครับ
PKM60 ครับผม
แล้ว
ได้ไปรับที่ไหนเอ่ย
ผมไปร่วม Open House ที่โรงแรมชากังราวนะครับ
ชากังลาว ค่ะ
วันที่ 18
มีนาคม
มีนาคมครับผม
ค่ะ
แล้วก็
ได้ข่าวว่าเขาขายให้หรือว่าไง
อันนี้ท่านผู้จัดการใครที่ไปร่วม Open House ท่านจะ ให้ แจกให้เป็น1ลังครับผม30 ต้น
อ๋อ
ก็ได้มา
เอ๊ะได้ยินเสียงแว่วๆใครอ่ะฮะ
เดี๋ยวขอแนะนำผบ.ทบ.นะครับ
ฮะ ใช่นะเอ้
ผบ. ทบ. ผบ.ทบ.ผู้บัญชาการบ้านนะฮะ
ยใครเอ่ย
ดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณครูนาตยาฤทธิธรรมค่ะ
โอ้โหพี่น้องครับวันนี้เรามาสายวิชาการจริงๆนะฮะ <laughs> เป็นคุณครูเนาะ
ค่ะ
คุณครูเป็นอาจารย์เบียร์นะอาจารย์เบียร์พี่เบียร์ผมเนี่ยก็เรียกพี่ผมเป็นลูกทุ่งพี่เบียร์ครับเคยปลูกมันมาไหมในชีวิตดูสภาพ
ไม่เคยค่ะ
แล้วไม่น่าจะเคยครับเนาะโอ้โหสายวิชาการอย่างนี้
ไม่เคยเลยค่ะ
แล้วพี่เบียร์ครับถามนิดนึงปีมีกี่เดือนอันนี้เราถาม
12 เดือนค่ะ
12 เดือนแล้ว6 เดือนมันครึ่งปีใช่ไหม
ค่ะ
ครึ่งปี พี่น้องครับครึ่งปีแล้วแสดงว่ามันที่ผมแนะนำเนี่ยผมจะให้พี่น้องปลูกประมาณ12 เดือนก็คือมัน1
ค่ะ
ปี
ค่ะ
1 ปีขุด1 ครั้งแล้วพี่เบียร์ว่า ครึ่งทางมันเป็นยังไง
โอ้ มันสุดยอดค่ะเพราะว่าดูหัวมันน่าจะขุดได้แล้วค่ะ
ต้องมาดูฮะนี่ฮะเทียบนะฮะอย่างเงี้ยอย่างนี้จะเข้าใจเนาะ อย่างนี้พี่น้องก็จะเข้าใจว่าอันนี้คือติ่งมันนะฮะนี่คือ FC มันขนาดนี้เนาะ
ครับ
มีส่วนเพิ่มมาอีก
ชั่วโมงเนี้ยผมมองแล้วครับเง่าเนี้ยประมาณ12 โลเห็นไหมฮะ
ครับ
ก็สรุปแล้วผลประกอบการของอาจารย์วิจิตรนะของอาจารย์เบียร์เขาให้ คือคนละโล
ครับ
คนละโลก็คือ6 เดือนได้12 โล
ครับ
นะแต่ถามว่าระบบปุ๋ยกันมัน เราไม่ใช้ปุ๋ยทางดินเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะใช่ไม่ได้
ไม่แน่ใจครับผม
ฉีดอย่างเดียว
ใช้เลยค่ะค่ะ
ครับ
ฉีดอย่างเดียว โชคดีที่ว่าอาจารย์น่ะแกเป็นอาจารย์สอนฟิสิกส์โอ้โห
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
ออกเสียงไม่ค่อยชัดเจนครับเนี่ยครับถึงต้องมาเรียนต้องมาทำเกษตร <laughs> ดังนั้นแล้วก็ฉีดทางใบเหมือนกันแกก็เลยไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยล้านเนื่องจากว่าแกมีความรู้พื้นฐานของนี่นะคือพืชมันกินอยู่3ทางเนาะอาจารย์เนาะคือ1
ค่ะ
ครับ
ใบเนาะ2ลำต้น3ราก
ครับ
วันนี้เราเปลี่ยนจากรากให้เป็นหัว
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นแล้ว ระบบผมไม่ต้องไปหาปุ๋ยเม็ดมันไม่เอาแล้วเพราะว่าเราเอาชัวร์นี่คือทองคำระหว่างทองกับเงินให้เลือกเอาเลือกเอาไหน
ทองค่ะ
ทองครับผม
ไม่คิดสักหน่อยเหรอ <laughs> แต่ถ้ามันมีเงินก็ตกทองก็ตกเก็บอะไรไหม
ค่ะ
เก็บทั้งหมดเลยครับ
นี่นะ เห็นไหมนี่คือคุยกับอาจารย์มันต้องอย่างนี้นะเพราะนักศึกษากำลังดูอยู่ เกิดอาจารย์เอาทองอย่างเดียว โอ้โหเป็นไงเสียเลยนั่นหมายความว่าวันนี้เราแทงหมดแล้วนะนั่นหมายความว่าอ้าวที่เป็นหัวก็เป็นหัวไปและสังเกตไหมที่เป็นรากก็เป็นรากไป
ครับ
นะและสังเกตไหมครับว่าของเราจะมีรากฝอยเยอะนั่นคือมือเขาว่าง
อ๋อ
พอเราฉีดปุ๊บอาจารย์เริ่มใช้ควิกเรียง
เริ่มแล้วครับ
สังเกตไหมครับเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะให้ดูง่ายต่อไปมันจะมีรากฝอยแต่นี่รากฝอยขัดละรากฝอยเล็กนิดเดียวไอ้ตัวนี้คือรากดูดซับ
ครับผม
อ๋อค่ะ
เขาจะดูดซับลงนี่เหมือนกันวันนี้นะครับเราให้ดูทำไมมันเป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่า หนึ่งวันนี้ที่มันเป็นอย่างนี้คืออะไรไม่รู้ครับแสดงว่านะครับอันนี้ผมวิเคราะห์นะ
ค่ะ
แสดงว่าพันธุ์มันนะพันธุ์มันที่มาปลูกนานเกินไป
ใช่
นานเกินพอนานเกินรากการออกรากเขาช้าชะงัก
อ๋อ
เพราะมันไม่สดสองแล้วพอมันไม่สดใช่ไหมครับพอไม่สดไม่สมบูรณ์เลยนะ
ครับ
นานเนาะ
ค่ะ
นานนะ
นานค่ะ
แทนที่จะเอาลงดินเลยแต่ทีเนี้ยไม่พอไปตัดอีก พอไปตัดอีกสมบูรณ์ไม่พอเนาะไม่ได้นอนก็ยังแทนที่ไม่ได้พัก
ค่ะ
แต่ไม่ให้กินข้าว ไม่ให้นอนและไม่ให้กินข้าวและไปทำงานไหวไหมคะ
ค่ะไม่ไหวค่ะ
ทำให้คือหนึ่งไม่ดก
ครับใช่
ไม่ดก แต่ด้วยศักยภาพของพันธุ์มัน
จะได้ใหญ่
ค่ะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็อาหารที่เรากิน
ค่ะ
มันเลยได้แค่นี้
อ๋อ
นะ โอเคอันนี้คือความรู้เนาะ
ค่ะ
อยากได้จำนวนต้นเยอะๆครับผม
นี่ความรู้ ไม่เป็นไร
<laughs> ตอนแรกอะครับ
ผมเข้าใจแต่ทีเนี้ยคนที่ไป open house กับผม
ครับ
ค่ะ
คืออาจจะเจอผมใหม่
ค่ะ
เพิ่งรู้นิสัยผมอาจจะไม่เข้าใจสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
คืออย่างนี้พี่น้อง เวลาผมจะให้อะไรใครไปนะครับผมจะให้ของดีหนึ่งนะ
ค่ะ
สองผมให้น้อย ให้น้อยให้ไปลองก่อนลองเชื่อดูก่อนถ้าดีค่อยทำเยอะ
ใช่
นั่นหมายความว่าวันนั้นให้ไป open house ไปลองดูก่อนคือ3คนละ32ท่อน
32 ค่ะ
ไปลองที่ลองนิสัยลองดินแล้วว่าเราเข้าท่าไหม
ครับ
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมไอ้30ต้นเนี่ย30ต้นจะได้1ตันไหม
ค่ะ
ถ้าได้1ตันงั้นเราก็มาเรียนคือวันที่2 วันที่2ธันวาก็คือมาเรียน15ตันต่อไร่
ธันวา ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ทำอย่างไรและเราจะมีให้คนละไร่
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ค่ะ
โอ้มันได้ก็ได้ดีเลยเดี๋ยวจะให้ไปทีละ20-30ไร่
ใช่
เพราะว่าทำไมผมไม่ให้อาจารย์วิจิตรมาเลยทีเดียวเลยเป็นไร่เพราะยังไม่เคย
<laughs>
ครับผม
ค่ะ
ลองดูก่อนลองชิมดูเอ้ยเข้าท่าพอเข้าท่าเรียนรู้กับมัน
ค่ะ
ผมบอกพี่เบียร์ว่าพี่เบียร์ความร่ำรวยพี่ไม่ตกยุค ใจเย็นๆเรียนรู้รวย
ค่ะ
อยาก เขาว่าเจ๊งจนก็ผมก็จะมีเสื้ออย่างนี้อันนี้ออกแบบโดยแอดมินฝ้ายนะ
ครับ
แล้วก็
FC ใจเกินร้อยค่ะ
ใจเกินร้อย
ครับ
มาแล้วมาแล้วสดๆร้อนๆเลย
นะแล้วก็ผมก็จะมี wristband อย่างนี้ให้พี่น้องอีกนะนี่อันนี้
เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้วแต่หมายถึงพี่น้องที่มาวันที่ 2 ธันวาค่ะ
เต็มเลยนะครับ พี่น้องที่มาวันที่ 2เนาะใครที่มาวันที่2แสดงตัวด้วยนะเดี๋ยว <laughs> แล้วก็จะมอบความรู้ให้และผมเชื่อว่าคนที่มาเนี่ย พอรู้จักผมมากขึ้นปุ๊บต่อไปเขาจะไม่รั้น พูดอะไรปุ๊บเขาเชื่อหมดเพราะอะไรรั้นมามากพอแล้ว
ค่ะ
<laughs> เบยเอาพี่น้อยเอาผมพี่น้อยเอาผมพี่น้อยครับพี่น้องครับคืออย่างนี้เรื่องอ่ะผมไม่ใช่หรอกคือผมไม่อยากจะให้พี่น้องพลาด แล้วก็คือไง อยากให้ค่อยๆเรียนรู้แล้วมันได้นะมันได้ไม่ต้องรีบพี่น้องไม่ต้องรีบบางครั้งเหตุปัจจัยเราถึงพร้อมละ แก๊สเต็มถังเนาะน้ำเต็มหม้อไข่เต็มหม้อละแค่5 นาทีมันยังไม่สุก
ครับผม
ถ้ารออีกแค่10 นาทีพี่น้องสุกแน่นอนนะถ้าต้มเกิน15 นาทีสุกแน่นอนนะครับอันนี้คือเราให้ดูก่อนเพราะว่าอันนี้นาน2โดนตัด
ครับ
และลองมาดูนะต้นนี้นะต้นนี้ไม่โดนตัดแต่ออกน้อย
คุณประดิษฐ์บอกว่าใหญ่เกินจ้า
ครับผม
<laughs> ใหญ่จริงนะคะ ใหญ่จริง ใหญ่จริง
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกเห
ยังมี
ถ้าดูด้วยตานะคะ
รอ
ถ้าพี่น้อง
ครับ
ยังมี เพราะว่าอย่างของพี่น้อยนะครับพี่เบียร์นะครับอาจารย์น้อย
เห็น
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
อาจารย์เบียร์เนี่ยเนื่องจากว่า เขาไม่เคยปลูกมัน
ค่ะ
และ
ค่ะ
พี่สองคนเนี่ยเขาประกอบอาชีพอย่างอื่นก็คือเป็นอาจารย์ตลอดนะฮะแล้วก็ทีเนี้ย ถามว่าถ้าเราให้เขาเชื่อมันไม่ดีพี่น้อง ดังนั้นแล้วเราให้เขาทำก่อน นะ โครงการ 30 ต้นตาลที่เราทำเนี่ยเพื่อก้าวข้ามความกลัว วันนี้ผมเชื่ออะไรพี่น้อยพี่เบียร์ของผมนะครับ เขาไม่กลัวละเขาเชื่อละว่าเขาทำได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะขยับนะขยับพื้นที่ ลงมาอีก ให้มันได้พื้นที่ที่เหมาะสม แต่ละสายพันธุ์พี่น้องมันปลูกระยะเดียวกันไม่ได้ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่า โครงสร้างระหว่างช้างเนาะช้างกับกระต่ายเนาะ ถามว่าถ้าเราจะ ทำบ้านให้เขาเน่ะระหว่างทำบ้านให้ช้างกับทำบ้านให้กระต่ายน่ะหลังเท่ากันไหม
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าเนาะดังนั้นแล้วก็เหมือนกันถ้าเราอยากจะให้ช้างนอนสบายใจเนาะเราก็ควรจะให้ช้างหลังใหญ่หน่อยนะกระต่ายนะเป็นสัตว์ที่เหงาก็สามารถทำ คอก เล็กๆก็ได้อยู่รวมกันก็ได้ หลักการเดียวกันนะ นี่คือทุกอย่างนะครับมันคืองานวิจัย คืองานเหล่านี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ให้พี่น้องเสียเวลากับผมเพราะอะไรครับ เพราะทุกอย่างแล้วเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจนะครับมันเกิดจากความตั้งใจไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วว่า ได้ไม่ได้ไม่รู้พูดไปก่อนลอกการบ้านเขาทำก่อนนะทำก่อนรู้ก่อนพลาดก่อนแล้วค่อยมาบอกอันนี้คือแนวทางของผมนะครับวันนี้ ผมคงไม่สบายใจ ถ้าพี่น้อยหรือว่าอาจารย์วิจิตรพี่เบียร์เอาเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของตัวเองที่รับราชการมาก็คือวัยเกษียณ แล้วเอามาลงการเกษตรแล้วที่เขาบอกว่าจะรวย อันนี้ผมไม่ให้ทำนะฮะจะซวยพี่น้อง เกษตรวันหยุดหลายท่านครับเบรกก่อนใจเย็นครับอย่าเพิ่งอยากรวยครับถ้าอยากรวยแล้วจะซวย จงให้อยากรู้เรียนรู้กับผมสักปีก่อน2 ปีก่อนนะแล้วปีที่3ค่อยทำเต็มที่ ดูอาจารย์วิจิตรเป็นตัวอย่างถึงแม้จะแอบรั้นแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแกรั้นยังไงนะแต่ตอนนี้แกเลิกรั้นแล้วนะอย่าทำตัวเหมือนอาจารย์วิจิตรว่าผู้การครับผมเลิกรั้นแล้วครับอย่าไปอย่างนั้นนะรู้ก่อนแล้วลงมือทำ ดังนั้นพี่น้องกำแพงเพชรนะครับสำหรับใครที่มีระบบน้ำและมาเรียนกับผมนะครับมาเรียนก่อนนะอย่าเอาไปเลยอย่าไปอยากได้พันพี่น้องพันมันไม่มีประโยชน์ ถ้าพี่น้องไม่มีอาหารและพี่น้องไม่มีความรู้ต่อให้มีอาหาร มีพันมีอาหารแต่พี่น้องไม่มีความรู้มันก็ไม่มีประโยชน์ผมอยากจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือหนึ่งเรามีครบเลยมีพันเนาะมีอาหารของเขามีปุ๋ยมียาและพี่น้องมีความรู้ด้วยจะทำให้การทำงานหรือว่าคุณภาพออกมาดีนะครับดังนั้นกำแพงเพชรเข้ามาครับเข้ามาเรียนรู้กับผมมาเรียนรู้กับผมนะครับแค่1 วันเรียนฟรีครับไม่ได้เก็บนะฮะมาเรียนฟรีมาฟังเงื่อนไขหลักการแล้วผมจะให้พัน PKM60 เนี่ยคนละ1 ไร่
โครงการนับหนึ่งค่ะ
โครงการนับหนึ่งครับลืมโครงการนะฮะ
โครงการนับหนึ่งกับระบบผู้จัดการมันค่ะ
แงะเห็นพี่น้อยแบบดู เป็นไงเป็นไงแกตอนนี้วันนี้พี่น้อยอยากจะลกมันอย่างเงี้ยพี่น้องก็จะไหมผมเข้าใจแกพี่น้อยนะผมเชื่อว่าแกก็โดนไม่ใช่น้อย ชื่อน้อยนะครับโดนไม่ใช่น้อยนะไม่ใช่น้อยนะ
ไม่ ต้องเข้าใจก่อนว่าอาจารย์วิจิตรท่านเป็นนักทดลองค่ะ
แกเป็นนักทดลอง
ไม่ได้รั้นค่ะนักทดลอง
เป็นเรื่องปกติเพราะว่าแกไม่เชื่ออยู่แล้วถ้าแกอ่ยู่ๆแกเชื่อแกจะมาเรียนฟิสิกส์เคมียังไง
<laughs> ใช อ่า
นักวิทยาศาสตร์ต้องทดลอง
ทดลองค่ะพิสูจน์
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมให้กำลังใจแกว่า พี่น้อยครับ การทดลองการวิจัยนะครับมันคือสิ่งที่เราต้องลงทุนแกเลยจัดเต็มคาราเบล
<laughs> เรามาดู
เอาโอเคนะมันอายุ6 เดือน 8วันของอาจารย์วิจิตรนะภาควิชาเคมี
เดี๋ยวก่อน แอดมินแอบเหลือบเห็น อาจารย์เชิญทั้งคู่มายืนก่อน
ของ มายืนก่อนเดี๋ยวที่เราจะให้เห็นนะ
ก่อนที่เราจะให้เห็น ทุกอาจารย์
ของอาจารย์วิจิตรนะครับต้องไม่ใช่ว่าเรื่องว่ามันนะพี่น้องต้องเรียกมัน
สามเติง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอา1 2 3มา พี่น้องครับทำไมแกถึงเรียกมันอย่างนั้นนะทำไมถึงเรียกมันอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เบียร์เชิญ
อ้าวมาพี่เบียร์
พี่เบียร์ เรียกมันดิ
อีกคนนึง
1 2 1 2 3 มา
มา หนึ่งสองสาม มา
ทำไมแกขนาดนี้พี่น้อง
ทำ
1
ยอดเลยค่ะ
สอง
2 3ไปดูมา
ไป
โอ
โอ้โห้
ย
พี่น้องครับ
โอ้ย พี่น้อง
พี่น้องครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะครับพี่น้อง
ดูจากสายตา
โอ้โหพี่น้อง นี่คือคนที่ไม่เคยปลูกมันนะครับ
โอ้โห
แค่ว่ามีเชื้อสายพ่อแม่เคยปลูกมัน
ครับผม
เชื่อ
ญาติพี่น้องแค่มีเชื้อนะครับพี่น้อง
เชื่อผู้จัดการค่ะ
แต่เชื่อผู้จัดการมัน
โอ้โหพี่น้องครับ
เชื่อมั่นในระบบค่ะ
เชื่อมั่นเลยใช่ไหม
เชื่อมั่นค่ะ
ครับผม
เชื่อมั่นทำตาม
อาจารย์
PKM ครับผม
เชื่อมั่นแล้วก็ทำตามค่ะ
อาจารย์ปลูกมัน6 เดือน
ครับผม 6 เดือน
ปลูกครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรก
9ครั้งแรกครับผมครับ
พี่น้องครับ นี่หรือ
ด้วยหยาดเหงื่อครั้งแรกเลยครับผมเนี่ย
พี่น้องครับนี่หรือหน้าตาอย่างงี้ครับคนปลูกมันครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
โอ้โหแล้วถ้าคนปลูกมัน 30-40 ปีนี่เขาจะว่าไง โอ้โหตัวลาวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผู้การบอกว่าคนที่มาเจอผู้การล่าสุดเนี่ยนะปัจจุบันเนี้ย
คือคนมีบุญแล้ว
โชคดีนะ
คนที่มีบุญแล้วกรรมเขาเหลือเบาบางแล้วคน่ที่เจอผมครั้งแรกเนี่ยกรรมเยอะก็ต้องสร้างบารมีไปด้วยกันนะแต่คนที่เจอผมหลังจากนี้แล้วคือกรรมเบาบางแล้วแล้วก็
ใช
ให้รู้แล้วจึงรวย อย่าอยากแล้วจะซวยนะสองคำนี้ไปตีให้แตกนะครับพี่น้องเป็นปริศนาธรรมดังนั้นแล้วเป้าหมายของผมไม่ใช่ชื่อเสียงหรือเงินทองลาภยศผมต้องการให้พี่น้องของผมเป็นเจ้าหนี้ธกส.เป็นเจ้าหนี้สหกรณ์กับเขาบ้าง ไม่ใช่เป็นเกษตรกรแล้วต้องเป็นหนี้ธกส.เป็นเกษตรกรแล้วต้องเป็นหนี้สหกรณ์หรือออมทรัพย์หมู่บ้าน ทำไมล่ะครับพี่น้องมันมีคำถามว่าทำไมเราเป็นเกษตรกรเราเป็นเจ้าหนี้ธกส.ไม่ได้หรือธกส.คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เขารับฝากเงินนะ
ค่ะ
เป้าหมายเขาครับฝากเงินนะ ทำไมเราไม่ทำตามเป้าหมาย ใช่ไหม
กู้อย่างเดียวครับ
สหกรณ์คืออะไรครับ
ค่ะ
สหแปลว่ารวมกรแปลว่าอะไรคือเป็นสถาบันการร่วมมือและแก้ปัญหา
ค่ะ
เดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ทำไมเราไม่ทำตามนโยบายขององค์กรที่ เข้ามา กู้ตะพึด <laughs> ดังนั้น เราจะคืนอำนาจนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันด้วยวิธีของผู้จัดการมันนั่นคือระบบผู้จัดการมันไปดูไปดู
เดี๋ยว
6 เดือน8วัน 6เดือน 8วัน 6เดือน8วัน
แล้ว เดี๋ยวสามตึง
มา โอ้พี่น้องครับ บ้าไปแล้ว
เดี๋ยวสามตึง
โอ้ย
คุณเอามาวัดก่อนทำไมเนี่ย คุณเอาออกก่อน
ให้ดูนี่
เดี๋ยว
ใจร้อนมากเลยใจร้อน
สามตึงสามตึงเอาออกก่อนเอาออกก่อน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นยัง
ให้เห็นหัวมันก่อนนะใจเย็นโอ้โหสามตึงก็จะวัดขนาดอย่างเดียวเลยอ่ะแก๊งสามตึงเราอ่ะ
วัดอย่างเดียวครับพี่น้อง
อยากโชว์อยากโชว์
มีดีมีดีจึงโชว์ครับ
แขนค่ะ กติกาของเราทุกไร่ค่ะเจ้าของ
เราจะให้เจ้าของเอาแขนวัดนะ
ครับ
และ ส่งรอยยิ้มความเหน็ดเหนื่อยความภาคภูมิใจไปที่กล้องดู ขั้นตอนที่1แขนวัด
เย
ขั้นตอนที่2 ส่งและยิ้ม
้
ครับผม
ภูมิใจและมีความสุขจริงๆนี่คือขั้นตอน
ครับ
มันครับผม
หายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยครับผมหายเหนื่อยภูมิใจครับผม
ภูมิใจไหมครับ ภูมิใจในฝีมือตัวเองและสิ่งที่3นับโชว์ครับนี่
ครับผม
นับค่ะ
นับ 1
อ้าว
ต้องนับเอง
ครับโครงการนับ 1ครับนี่ครับ1ครับโอ้โห
1
โอ้โหเห็นชัดๆเลยเนี่ย
2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้พี่น้องครับ
อาจ
10ครับ
นับ
ารย์ไม่นับติ่งอาจารย์ไม่นับติ่ง
10 โอ้โหพี่น้องครับนับ10 น็อกพอดีครับ
อาจารย์ไม่นับติ่งนี่ เอา10แบบ
มีติ่งครับติ่ง
โอ้โห
ใช่อาจารย์
ครับเอา
ติ่ง 11
ไม่เอาส่วนเสริมอาจารย์ไม่เอาเอาเห็น
ใหญ่ๆ
อ่า
เดี๋ยวเราจะวนให้พี่น้องก่อนนะเดี๋ยวเราวัดขนาด
นี่คือครั้งแรกของอาจารย์วิจิตรนะครับพี่น้อง
ครั้งแรก
ครับผมครับผม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งที่สองผมว่าไม่มีใครชกโอเคแล้ว
โอ้ย
แล้วก็บอกว่าชกไม่เป็นพี่น้องชก
เนี่ยครับ
เนาะ
ครั้งแรกตื่นเต้นประมาณนอนไม่หลับนี่
นี่นะพี่น้อง
โอ้โหเป็นไงครับ
เดี๋ยวเราวน
ของแท้
ของแท้ของแท้สินค้าผู้จัดการมัน
พูดคำสีเบ้า
ระบบผู้จัดการมันค่ะ
แล้วถ้าปีที่สองจะขนาดไหนพี่น้องนี่ขนาดปีแรกอะไรเนี่ยนะนี่ไงไม่เคยนะ
นี่นะ
ไม่เคยค่ะแต่เชื่อมั่นแต่เชื่อมั่น
ผู้การทำการวัดได้แล้วสามแก๊งสามตึง
อ้าวเอาของวัดไปวัดนี้อย่าลืมคืนหลวงพ่อนะ
ประดิษฐ์บอกสุดยอดเลยจ้า
ครับนุ่น
10หัวที่เห็นค่ะนี่คือขนาดขวด
โอ้โห 10หัวก็เสียวได้พี่น้อง
ผู้การสังเกตอะไรเนี้ย
อันนี้ ยาวแค่นี้เองเหรอ
โอ้โห
ยังไปครับ
เอ้ยขออีกหน่อยที่โอ้โหคือมืออาชีพในการขุดเนี่ยเรื่องไม่เกี่ยวกับพวกคุณนี่แหละ
ดู
คำเตือนนะครับอย่าเอา60ไปปลูกที่ดินเหนียว พี่น้องครับ
โอ้
แล้วถ้าดินทรายอ่ะยาวกว่านี้
ใช่
รู้ยังครับว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งชีวิต กับความจริงทั้งความจริงของเขาอะ คนละเรื่องนะครับ ดังนั้นผมจึงบอกพี่น้องความเชื่อความจริงอาจารย์วิจิตรเป็นสายวิทยาศาสตร์คือแกไม่เน้นความเชื่อแกเน้นความจริง <laughs> ผมเป็นคนยังไงผมจะการันตีผมงั้นนั่นคือศีลและธรรมถ้าเรามีศีลถึงธรรมถึงเราจึงการันตีตัวเองได้อย่าเอาคนอื่นมาการันตีเราแทนเราไม่ดีนะมันเป็นภาระของเรา มันเป็นความทุกข์ของเราเราแก้ทุกข์ด้วยสติปัญญาของเรา บางครั้งทุกข์มากก็ต้องใช้เวลามาก
ค่ะ
ทุกข์น้อยใช้เวลาน้อยหนี้ก้อนใหญ่หนี้10 ล้านก็ต้องใช้เวลา10 ปีถามว่ากว่าเราจะได้มีหนี้10 ล้านเราใช้เวลากี่ปีดังนั้นการจะแก้หนี้ กี่ปีกี่วันนั้นต้องดูว่ามันยาวนานเท่าไหร่ถ้า5 ปีก็ต้องใช้5 ปี
ค่ะ
ของอาจารย์เบียร์นะของอาจารย์วิจิตร
ค่ะ
ค่ะ
หนี้เนี่ยไม่ต้องซีเรียส
ครับผม
อยู่กับผม
ครับผม
ใช้เวลา10 ปี
อะไรครับ
10 ปี ค่อยๆคืนเขาปีละล้านละล้านไม่มี ไม่หนีทยอยจ่าย
เอ้ย
เจ้าหนี้คนไหนไม่ให้บอกผมผมจะให้ไปฟ้องและให้ เอากับคนล้มละลายได้ไหม เป็นศูนย์แค่เราเป็นหนี้ที่ไม่ได้ตั้งใจเท่านั้นเอง <laughs> ดังนั้นเราอย่าตั้งใจใช้หนี้คุณนะคุณไม่ต้องทวงมากนะ เจ้าหนี้ทั้งหลายอย่าทวงเยอะ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะเยอะกับเขาคือกำลังใจ คุณต้องให้กำลังใจเขาสองคนนี้นะ เขาจึงจะมีแรงกายแรงใจไปหาเงินมาผ่อนส่งคุณแต่ถ้าคุณทวงเขาเยอะเมื่อไหร่คำพูดไม่ดีเขาอาจจะทุกข์และน้อยใจเขากินยาตายขึ้นมานี่เป็นศูนย์นะและคุณก็บาปด้วยทำให้เขาตายคุณก็ด้วยกว่าจะบำเพ็ญเกิดมาเป็นคนนะเขาต้องกี่อสงไขย ศีลต้องครบสัจจะต้องถึงกว่าจะเป็นคนนะคุณไปทำให้เขาตายขึ้นมานะคุณเวรในนั้นนะผมจะบอกให้นะคุณต้องให้กำลังใจสู้ๆสู้ๆสู้ๆอย่างเงี้ย
ครับผมขอบคุณครับผม
สู้ๆค่ะ
เขาจะได้มีกำลังไปหาเงินมาทอนคุณไง
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นพอจบนะ
ค่ะ
วันนี้ สบายใจเรื่องหนี้มันไม่ใช่เรื่องของเรามันเรื่องของเจ้าหนี้
ค่ะ
เราเป็นลูกหนี้
แต่เห็นมัน
ถ้าปลูกอย่างนี้ผมบอกเลยนะ10 ปีหายแล้ว
ค่ะเดี๋ยว
กระจอกแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ทั้งสองอยู่ตรงนี้ค่ะต้นมันเดี๋ยวก้อยขออนุญาตไปหลัง
เรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าให้กล้องโฟกัสมาอย่างนี้
กล้องเขาจะได้เห็นหัวมันพี่น้องว่าโอ้โห
โอ้โทษโทษโทษ
มันขนาดไหนเนี่ยนะ
เป็นเม็ด
วัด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 
วัดได้เลยค่ะวัดได้เลย
วัดโอ้วัดเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
กลัวจะเหงาไปอยู่นู่นอีกเงาอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวนะโอ้โหอันนี้เราวัด
เม็ดหนึ่งครับพี่น้อง
เมตร30 เมตร30
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาเม็ดเดียวก็เกินแล้วเนี่ยเนาะ
ครับโอ้โหนี่จากหัวไปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไปตรงนู้นเมตร30ค่ะ ความยาวโอ้โห
ดังนั้นแล้ว ผมบอกเลยว่า พี่เบียร์พี่วิจิตรครับ
ค่ะ
จะวิจิตรนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องทำเยอะครับหนึ่งเราไม่พร้อมเนาะเราไม่พร้อม
ค่ะ
ทำสัก5 ไร่
ค่ะ
นะ5 ไร่ก็พอไม่เหนื่อย
ค่ะ
ทำดีๆนะ
ค่ะ
5 ไร่ไร่ละ15 ตัน ปีนึง
ค่ะ
ก็เราก็มีมันอยู่ประมาณสัก70 ตัน
ค่ะ
70 ตันตันละ 5,000
อืมค่ะ
กินใช้ สัก20 ตัน นะใช้หนี้เก่าปีละ50 ตัน50 ตัน นะ
อืมค่ะ
ผมว่าหมดนะไม่ต้องเหนื่อย
อ๋อ ค่ะ
งานเราก็สอนยังมีความสุข
ค่ะ
สอนลูกศิษย์ยังมีความสุขก็บอกเขาว่า ถ้ารักใครถ้ารักตัวเองรักอนาคตอย่าไปค้ำให้ใครขอให้เอา คุณครูเนี้ยเป็นครูนะ
ค่ะ
อย่าไปรักเพื่อนอย่าไปเห็นใจเพื่อนโดยการไปค้ำหนี้ให้ใคร
ค่ะ
ดังนั้นและเราจะไม่ให้ใครมาตกนรกแทนเรา โดยการไปค้ำโดยการขอใครมาค้ำเราจะค้ำตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
สัจจะอยู่ที่เราความจริงอยู่ที่เราเราจะ ทำด้วยตัวเราเอง ไม่มีต้องใจเย็นๆแต่อย่าใจร้อนอย่าสร้างหนี้ยุคนี้อย่าไปสร้างหนี้อย่าไปเชื่อใคร
ค่ะ
นะยุคที่ศีลธรรมอ่อนแอนะอย่าไปหวังคารมจากไหนอย่าไปเชื่อลมปากใคร
ค่ะ
นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทุกข์ไม่รู้จบ อันนี้นี่ฝากไว้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากไปสอนลูกศิษย์ลูกหาว่าอย่าไปค้ำให้ใครนะลูก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มันถามว่าวันนี้เขาโกรธเราเพราะว่าเราไม่ค้ำให้เขาใช่ไหม
ค่ะ
จงให้เขาโกรธ ดีกว่า เราทุกข์ก็มึงโง่เองอะมึงมาค้ำให้กูทำไมโอ้โห โกรธแรกกับโกรธสองเอาไหนเอาโกรธแรกดีกว่าเนาะโกรธแรกแค่ก็แค่ไม่มองหน้ากันก็ไม่เป็นไรเจ้ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ที่มันเจ็บก็มึงโง่ให้กูเองอะมึงโง่ค้ำกูเองอะโอ้โห พี่น้องเขาไม่ได้โง่
ค่ะ
เขาให้คุณยืม
ค่ะ
เขาให้คุณค้ำเพราะเขาเมตตาคุณ
ค่ะ
แต่คุณต่างหากที่โง่ ตัด สวัสดความสำคัญที่เขาให้คุณไปเนี่ยโอ้โห คุณนี่หนักเลยนะผมบอกเลยหนักมาก โอเคแค่นี้แหละเอ๊ะเราจะเข้าวัดเลยไหมเนี่ย
เรา ก็เลิกเรียนเราก็มานะครับใน
เลิกสอนเลยครับ
ส่วน เลิกสอน
ใช่เลิกสอนใช่
<laughs> เลิกสอน ตอนเย็นเราก็มาคือในช่วงแรกๆเนี่ย ในช่วงของการปลูกนะครับมันแล้งมากช่วงการปลูก
แล้วพอวันหยุด
ตอนแรกก็มีระบบน้ำครับแต่พอหลังๆน้ำ
น้ำหยุด พอโต
ไม่พอเราก็ต้องใช้บัวรดตั้งแต่ตอนแรกเลยครับนี่30ต้นเราก็ดูเลยมา แล้วก็ หญ้า เราก็ ใช้ได้เอาได้ มัน เย็นก็มา บ้างเช้าก็มาฉีดอย่างเงี้ยครับ
ตอนเช้า
เย็น
อืม
ตื่นมาฉีดค่ะตอนเช้า
แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆครับผมในส่วนของตรงบริเวณตรงส่วน คลองไม้ลายนี่นะครับมันแต่ช่วงหลังๆก็จะมี ที่ไปทำไว้ที่ หนองปิงอีกนะครับก็มันตรงนั้นก็2
ค่ะ
ไร่ก็ทำให้เวลาตรงส่วนนั้นก็ดึงไปด้วยนั้นส่วนนี้
อืม
ก็มาด้วยนะครับแต่ตรงนี้เราก็พยายามทำให้มันดีครับในส่วนตรงนี้ก็
ค่ะ
ใช้ระบบผู้จัดการฉีดตามเลย
PKM 60ก็ทำให้เราว่าเรามั่นใจครับผม ทั้งต้นทั้ง หัวเนี่ย ประทับใจครับผมแล้วก็ เรา ในการทำเนี่ยมันจะมีข้อบกพร่อง นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆ มันก็อยู่ในใจเราตลอดแล้วก็นะปีหน้าเอาใหม่ทำให้ดีกว่านี้ครับผม
จดไว้นะอาจารย์จดไว้นะ
ปีหน้าขอแก้มืออย่างนี้ครับผม
นี่ไง
นี่แหละครับนี่แหละครับผมว่าเรียนก่อนรู้ก่อนนี่แหละครับนะ
ถูก ถูก นี่ไง อันนี้สำคัญมากเลยนะคะจดว่าเอ๊ะเราพลาด
ใช่ ข้อนี้ส่วนใหญ่พี่น้องจะไม่
จะไม่ได้จด
ไหวละ พี่น้องเชื่อผมเถอะ
แล้วลืมแล้วก็ทำเหมือนเดิม
นะ นับหนึ่งไปกับผมดังนั้นเราจึงตั้งโครงการนับหนึ่งพี่น้องใจเย็นนับหนึ่งไปด้วยกันไปด้วยกันพี่น้องไปด้วยกันไม่ต้องรั้นผมไม่ต้องแซงผมเพราะผมเป็นคนที่รั้นมาตลอดชีวิตแล้วนะผมจึงไม่อยากให้ใครรั้นเหมือนผม
ค่ะ ค่ะ
ผมลองให้แล้วนะและที่สำคัญพี่น้อง ผมบอกนะเห็นหน้าอาจารย์วิจิตรเห็นหน้าอาจารย์เบียร์นะครับทุกคนว่าโอ้โหหวานอีกแล้ว
ใช่
รูปปาก
ไอ้ต้นแรกไงต้นแรก
แล้วอย่าพึ่งรูป FC ผมนั่นละระบบผู้จัดการมันเป็นระบบกระจอกงอกง่อยใครก็ได้แต่ที่มาเรียนมารู้และไม่รั้น มันได้เหมือนกันหมด
ตรงขั้วน้องเขาอะต้นแม่เขานิดเดียวเองนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาโตมานี่คือการสะ
ต้นเดียวด้วย โผล่มาต้นเดียวเกือบไม่เกิดอ่ะ
<laughs> ต้นเดียว โอ้โห
ค่ะ
การสะสมของเขานี่คือสะสมอาหารนี่คือ ยังไงคะผู้การ
คืออย่างนี้ถ้าแม่พันธุ์เนี่ยเขาฉีดตามโปรแกรมเขาสะสมมาดีต่อให้เขาเกิดตาเดียวเดี๋ยวเขาแตกเอง
อื
นะไม่ต้องกลัว
ม
นะ
แตกแบบสวยมาก
คือจะบอกว่าจะหาว่าเข้าสู่ความจริงนะ คือถามว่าคือแม่เนี่ยเขาพร้อมจะมาช่วยแล้ว
ค่ะ
ระบบนี้ไปช่วยแล้วนะดังนั้น
อืม
ใครที่มันลำบากมากมานับหนึ่งกับผมนะแล้วบางคนบางท่านบอกว่าผู้การผมอยากจะทำผมไม่มีระบบน้ำลงทะเบียนสำรองไว้ก่อน
สำรองไว้ก่อนนะ
ใช่นะสำรองไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไอ้คนที่มันมีน้ำรอดก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปส่งฝั่งนู้นก่อน พอไปส่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะพายเรือมารับ
ใช่ กลับมารับฝั่งนี้
กลุ่มสอง
<laughs> กลุ่มสอง
ไม่เป็นไรชาตินี้บำเพ็ญอยู่แล้วไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัวถ้าใครเข้าใจตีทำนี่แตกก็มาช่วยกัน
ค่ะ โอเค
นะมันไม่ใช่คนทุกเยอะทุกหลายคนนะเอาซะให้จบชาตินี้เลย นะต่อไปเราชาวพุทธนะมีพุทธมีธรรมนะเดี๋ยวเจอของสงฆ์ไป
เราดูหัว ค่ะ วัดขนาดแล้วนะพี่น้อง โอ้ย10 หัวที่เห็นค่ะ กับมัน PKM 60 อายุ6 เดือนค่ะ6 เดือน 8 วันเนาะคุณชมพู่เนาะ
ใช่ค่ะ6 เดือน8
แล้วขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องนะคะในการเข้ามาทักทายกดไลค์กดแชร์แล้วก็
เห็นคนใหม่เข้ามาบริษัทไม่ได้แล้วลูบปาก
แสดงความคิดเห็น